มรแดงเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เรื่องเล่าสาระดีจะพาไปทำความรู้จักกับเขมรแดง เริ่มต้นจากกลุ่มปัญญาชนปารีสคือกลุ่มนักศึกษาฝ่ายซ้ายชาวกัมพูชาที่ได้รับทุนการศึกษาจากรัฐบาลกัมพูชาให้มาศึกษาต่อในกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสในช่วงทศวรรษที่ 1950 พวกเขาได้รวมกันจัดตั้งขบวนการคอมมิวนิสต์ลัทธิมาร์กซิสเลนินนิสต์ของตนเองขึ้นก่อนที่จะเดินทางกลับสู่แผ่นดินเกิดและเป็นกำลังสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์เขมรในการปฏิวัติล้มล้างรัฐบาลลอนนอลในพุทธศักราช 2518 ซึ่งนำไปสู่การก่อตั้งระบอบกัมพูชาประชาธิปไตยในเวลาต่อมา สาเหตุที่ทำให้คนหนุ่มสาวกลุ่มนี้เชื่อมั่นในลัทธิคอมมิวนิสต์มีแนวโน้มมาจากบริบททางการเมืองโลกในขณะนั้น ที่การเคลื่อนไหวตามแนวทางคอมมิวนิสต์กำลังเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมและถูกนำมาใช้อย่างเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นการยืนหยัดต่อสู้ของขบวนการคอมมิวนิสต์ในกัมพูชาต่อฝรั่งเศสในฐานะเจ้าอาณานิคม